สวัสดีครับผมสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมบ่าวเกมคูโบต้าเอเชียบ้านดุงคือเก่า
สวัสดีครับ ครับผม
ครับ
เซลลุงคูโบต้าบ้านดุงครับ
ครับผมแต่จังสี่ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็คือบ่าวเข็มเว้าเนาะฤดูการพี่น้องเริ่มจะเฮ็ดเขาหน้าปีแล้วนะครับเขาหน้าปีนี่เริ่มสี มาอีกฤดูแล้วหน้าปังจะเริ่มงามมาเด้
แม่นครับ แม่นครับ
สีเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะครับหน้าปีนี่คือเพิ่นก็สิเริ่ม
ครับ
เดี๋ยวนี้เริ่มมีเกษตรกรเพิ่นลงไปไถหดแล้วเด้ไถครบต่อเฟี้ยงแล้ว
ครับผมเพราะว่าฝนเริ่มตกแล้วเนาะ
ฝนเริ่มตกแล้วยางเข้าเล่นหกฝนก็ตกมาแล้ว <laughs> เมื่อนี้มีโอกาสดีครับบ่าวเข็มสีผ้าพี่พาน้องมาทำคนรู้จักหนึงก็คือ
ครับผม
น้องไม้
ครับผม
เซลลุงนะครับตะกี้เพิ่นเป็นตากล้องทางภาพเป็นบอกไงว่าเป็น
ครับ กะ
บ้านเฮาขันบ้านเฮาเอิ้นว่าเป็นแอดมินก็ว่าได้
ครับผม
ตอนนี้ผันตัวมาแล้ว
ครับผมมาเป็นเซลล์ครับ
<laughs> มาเป็นเซล
ฝากเนี่ยฝากตัวนึงนะครับ
ฝากแนวตัวนะครับ
กะฝากเบอร์โทรก่อนนะครับเนาะ
ครับ
เบอร์โทรกะ065-121-3695ครับ Facebook กะเซลลุงคูโบต้าบ้านดุงนะครับกะฝากติดตามน้ำนะครับ
ครับ
กับน้องไหม
อยากรู้เรื่องรถอยากรู้เรื่องรถมือสอง
ครับผม
หรือมือหนึ่ง
ครับผมโทรเข้ามา
ให้ โทรเข้ามา
ครับผม
เน้นโทรซะไปเขาได้คุยกัน
ครับผมแม่นครับ
หรือว่า
เดี๋ยวสิให้รายละเอียด
ท่านบ่สะดวกก็แอดไลน์มาก็ได้อยู่ทาง
ครับผม
Facebook มาก็ได้แต่ว่าคันโทรมาก็จะได้บอกรายละเอียดให้ชัดเจน
ครับ แม่นครับ ครับผม
บัดนี้มื้อนี้ครับผมสิพาพี่พน้องเฮามาเมืองรถแทรกเตอร์มือสองพี่น้อง
ครับผม
มือสองเขามาหลายคือเมื่อวานลงคลิปหนึ่งแต่เด้
ครับผม
นะครับเป็นรถมือสองเขามาหลายๆนะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่พน้องเฮาเว้าเรื่องรถมือสองต่อเพราะว่าช่วงฤดูกาลนี้รถมือสองเฮานี่คือ การจะเขามาหลายเขามาเรื่อย
ครับ
นะครับพี่น้องเฮาเพิ่นกะมาเมืองซุมือกัน
แม่นครับ
มาเอาซุมือคือกัน
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงก็มือหนึงก็หลายอยู่
ครับผม
มือหนึงก็หลายแต่มือสองก็เฮาเน้นมือสอง
ครับ ครับผม
เพราะว่าลูกค้านี่ให้ความสนใจเกี่ยวกับมือสองนี่หลาย
ครับผม
เพราะว่ามือสองนี่ก็คือหนึ่งราคาบ่แพง
แม่นครับ
คันถ้า40แดงเริ่มต้นแค่400,000กว่าบาทหนึ่ง
ครับผม
นะครับ50แดงก็เริ่มต้นที่500,000กว่าบาท
ครับ
ท่านพี่น้องอยากรู้รายละเอียดกะให้โทรเข้ามา
ครับ
สอบถามเข้ามาเอาขออนุญาตถ้าพี่น้องเข้ามาส้มท่านอย่างไร
ครับผม
คือร้านเข้ากะเมียนพี่น้องเข้ามา ไอ้บักเงี้ย
คูโบต้านะครับ
บ้านดุงหนองเม็กอำเภอบ้านดุงจำยังไงคำชะโนด
ครับ คำสนด
ปู่ย่าเฮาคนที่มาเที่ยวหรือท่านใดที่มาคำชะโนดมาเที่ยวกับมาแวะนะ
ครับผม
ครับด้านนี้ก็เป็นรถมือสองครับสมมติจังสี่ครับผมพี่น้อง หลักการการซื้อรถคือหนึ่ง รถแบบนี้คือสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมๆเขาให้พี่น้องเขาเห็นเลยเป็นสภาพเดิมๆนะครับรถให้พี่น้องเขาเห็นเลย นะครับหลังจากพี่น้องมาเมืองราคาสนใจติดป้ายจองแล้วเพิ่งก็สิเอาไป ตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์นะครับโดยสร้างพื้นทางงานจากคูโบต้าบ้านดุงเฮาหลังจากหันเพิ่งก็สิเก็บสีละเอียดส่งพี่ส่งน้องตอนรถหอดถึงมือพี่มือน้องนั้น
ครับผม
นั่นคือสภาพสมบูรณ์ทุกอย่าง
ครับผม
ความใส่นอน
ครับ
ตามที่พี่น้องเพิ่นได้ชมกันมา
ครับ
ด้านหลังห้องเทียพี่พี่น้องมันถามเอ้ามันยังมือหรือคือข้างหลัง
รถ
รถทั้งนั้นขาย
ครับผมครับ
เพราะว่าจะเป็นมือสองมือหนึ่ง
มาจอดไปถามพี่ถาน้องเนาะ
เราถ่ายพี่ท่านน้องเฮ้าลงเกี่ยวเขาจะน้ำ
ครับผม
หลังจากหน้าปังเสร็จปั๊บขึ้นใส่หน้าปีต่ออีก
แม่นครับ
ดำให้ดำหน้าอีกเกี่ยวเขาน้ำไปเรื่อยนี่แหละให้ก็สิแล้วได้ตอนนี้นะครับสร้างลุงตอนนี้ก็คือเสียลุงตอนนี้คือมั่นนี่ก็แล้วแล้วให้ก็เริ่มสิแล้วแล้ว
ครับผม ครับผม
แต่ว่าให้อ้อยก็ยังหลายอยู่แต่ว่าก็ขายเอา
ครับผม
พี่น้องเขาคนกับมาเก่าคนกับมาแต่พี่น้องครับคลิปที่พวกผมเฮ็ดอยู่นี่หรือว่าไลฟ์สดตอนนี้คันเทียเสียงบ่ชัดเจนเรื่องไหนพี่น้องก็ฝากคอมเมนต์มาหา
ก็บอกเนาะ ครับผมฝากบอกครับที่ได้ปรับปรุงเนาะ
ทักเขามาหา คันเสียงชัดก็ขอบคุณปรับปรุง
ครับผม
นะครับเพราะว่าตอนนี้เฮา ลงไลฟ์สดเป็นประจำเพื่อแจ้งพี่แจ้งน้อง
ครับผม ครับ
ว่ารถเขามาแล้วมือสองเขามาหลายมือหนึ่งก็มาหลาย
ครับผม
เดี๋ยวนี้ว่าไงว่ารถเฮานี่บ่ได้ขาดนะครับ
แม่นครับ
แต่ว่าพี่น้องเฮาเพิ่นกะอยู่ข้าวกับมาเอา
ครับผม
เฮาขายไปเรื่อย
ครับ
เอาเซลลุงสิมีหยังสิฝากพี่ฝากน้องเฮาบ่สนใจรถมือสองคือจังได
ก็คันสนใจรถมือสองก็ติดต่อเข้ามาหาเซลลุงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นน้องไม้ป้ายแดงอยู่ก็ยัง
ครับ ไฟแดง
<laughs> ขายยังไม่ทันได้เก่งอยู่ครับ <laughs> แต่ว่าสอบถามรายละเอียดเอียงก็
แต่ว่า ได้เหมือนเพราะว่าเป็นแอดมินมาก่อนแต่ก่อนนี่อยู่
ได้เบิดครับผม ครับผมครับ
ดูแลตอบคำถามพี่น้องเขาอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ครับผม ครับตะกี้
บอกง่ายๆว่าทำงานเบื้องหลัง
เบื้องหลัง <laughs> ตอนนี้มันอยู่เบื้องหน้าแล้ว
มาถึงมาอยู่เบื้องหน้าแล้ว เอาว่าเป็นยังครับพี่น้องเพิ่นแกะเพราะว่าของเฮานี่คือว่าเวลาที่เฮาไลฟ์สดเนี่ย
ครับผม ครับ
สิมี FC เพิ่นเข้ามาชมอยู่ประจำ
ครับผม ครับ
นะครับเพิ่นเข้ามาเมืองนะครับเมืองช่วงเหตุการณ์ในงานพักงานสิเพิ่นก็สิเมืองเพิ่นก็บอกต่อ
ครับผม ครับผม
นะครับบอกต่อผู้ซื้อรถไปแล้ว FC เพิ่นอยู่ให้แน่เพิ่นก็กดไลค์กดแชร์ซอยเฮานั่น
ครับ ครับผมครับผม
ผู้อยู่ต่างประเทศนะครับฝากน้ำแน่นะครับ FC อยู่เกาหลีอิสราเอลสิงคโปร์พี่น้องเฮาอยู่อีสานคนอีสานเฮาอยู่ทั่วประเทศ
แม่นครับ
บางทีเวลาเขาจะเปิดไปเห็นคลิปปั๊บเนี่ยเอาภาษาบ้านข่อยตัวนี่ภาษาบ้านเฮานี่อยู่ต่างประเทศคือภาษาฝรั่ง
ครับผม ครับผม
เฮาไปอยู่ประเทศฝรั่งนี่ภาษาบ้านเขาเจ้าคือเป็นภาษาเดิมๆเขาเจ้า
ครับผม
ให้เฮานี่เป็นภาษาฝรั่งคือภาษาต่างประเทศ
ครับผม
เพิ่นเปิดเห็น
ครับ
ปั๊บเพิ่นก็เอ้าแม่นแล้วตัวนี้ว่าซั่นนะครับฟังรายละเอียดอยากซื้อรถที่ไหนรถบัสนี่
ครับก็ติดต่อมา
ซื้อของขวัญเมื่อวานนี่วันวาเลนไทน์เพิ่นมาเอารถหลายได้ซื้อเป็นของขวัญ
ครับผม ครับผม
ให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่
ครับ
ให้แฟนก็มีซื้อรถเกียวส่งมือใดบ่เอามือเดียวมือว่านนี่วาเลนไทน์ส่งรถเกียวไปแล้วนะครับอันนี้คือความรู้สึกของลูกค้าเข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวในโลกมันเปลี่ยน
ครับผม แม่นครับ
เขาต้องพัฒนาการไปตามโลกที่มันเปลี่ยนไปนะครับสินค้าเฮาแทรกเตอร์ก็คือพี่กับน้องคือเก่าครับพี่น้องเดินทางบ่สะดวกกะสนใจกับทางไลน์ทางออนไลน์ก็ไง
แม่นครับ
คล้ายๆสินค้าออนไลน์
ครับผม
แต่ว่าของเขามันชิ้นใหญ่ขึ้นมาซื้อยกระดับขึ้นมาชิ้นใหญ่ซื้อ
ครับผม ครับ
การซื้อขายกับเอกสารประจำตัวประชาชนนอกทะเบียนบ้าน
ครับผม
ผู้ซื้อผู้ค้ำหันบ่อยากให้มีผู้ค้ำกับดาวสีสูงแน่หันบ่อยากส่งเงินแพงกับดาวสีสูงยกระดับขึ้นมาเพราะลูกค้าแต่ละคนศักยภาพบ่เท่ากัน
แม่นครับ ครับ ครับผม แม่นครับ
แต่ว่าคูโบต้าห้องก็มีนวัตกรรมใหม่ๆให้แต่ไม่ได้
ครับ
ไปเมืองของแก้วของแถมของกดบ่
ไป
ไปเมืองของแก้วของแถมนะพี่น้อง
มาครับพี่น้องสิพาไปเบิ้งของแจก
เมืองของแก้ว นะครับของแจก
ซื้อรถเรายังมีของแถมให้เด้
แจกรถอีกแถมรถอีก
แจก ซื้อรถแถมรถ
ซื้อรถแถมรถ ซื้อรถแถมรถนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเมืองหลายๆหม่องเพราะว่าศูนย์เฮาใหญ่หลายโซน ยางผ่านมานี่ก็ อะไร นี่เป็นของแถมนะครับเนาะนี่ของแถม เพราะว่าจะเป็นจักรยาน
บ่ได้มีซ้ำนี่เด้บ้าวเกม
ยนจักรยาน ฮะ
มีอีกเด้อยู่ในโกดังครับผมมีอีกหลายครับ
ไป มีหลาย
ครับผม
มือสองนี่เขาไม่เรื่อย
ครับผม
มือสองเขานี่เขาไม่เรื่อย <laughs> แต่ว่ากับผ้าพี่พันน้องยางรัดด้วยเนี่ยยางรัดยางรัด ยางรัดครับยางรัดอันนี้ นะครับยางรัด ยางรัดมาก รถมันหลายเลยพี่น้องยางรัด เอาบัดที่นี่อันป้ายเนาะอยากให้พี่ให้น้องเขาเห็นป้ายเขาจะแน่น้อยนะครับ นี่ครับ ป้ายคูโบต้าบ้านดุงเฮา
ครับผม
นะครับเพจเฮากับเพจคูโบต้าบ้านดุงมือสองพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรศัพท์ร้านจักหน่อยนะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ร้านคนจักหน่อยครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ถูกบริการดีมีอะไรครบคูโบต้าบ้านดุงนะครับ 042274045 0818722948 พี่น้องทั้งเทียเพิ่นอยากได้อารมณ์อะไรนะครับผม
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
รุ่นไหนเนาะครับผม
32แรงครับ
อ๋อ32แรงพี่น้องนะครับทันท่าเป็นมือหนึ่งในราคาก็สิอยู่ประมาณบ่แพงครับ 7-8 พันเฮือหมื่นติดแต่น่วมจังหน่อยนะครับก็ได้นะครับผมแต่ว่าคันพี่น้องอยากให้ดีคันไปอยู่ไกลมาเมืองเอามาเลี้ยงมาชมนะครับเด้อนะครับลองสีหมุนๆนี่เพิ่นเมืองด้วยนะครับอันนี้สินค้าภายในร้านพี่น้อง สีหมุนๆกล้องรอบๆเลย ให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นภาพเห็นอย่างเฮา นะครับแต่ละโซนแต่ละโซนนะครับให้เพิ่นเห็นภาพ มีทั้งมือสองมือหนึ่งทั้งมือหนึ่งมือสอง <laughs> กลับไปกลับมาแต่ไอ้พี่น้องมันส้มภาพจังไง แล้วเฮาก็ย่างรัดไปพุ่นบัดนี้ ย่างรัดอีกครับย่างรัดผ้าพี่น้องรัดจังเดียว
รัด
เพราะว่าแต่ละโซนแต่ละโซนนะ เอามาขอบบุญขอบคุณเพื่อนทั้งที่ นะครับผม ทั้งที่ ครับ ไปยืนนะผลไทยนั่งพี่ มือหนึ่งรับรถ30,000กันนะครับเด้อบ่แพงครับผมอุปกรณ์3ชิ้นใบมีดดินนานะครับผ่านโฮโลกับลอตเตอรี่นะครับ เอาเซลลุงมีหยังฝากพี่น้องอีกบ่คันสมมติว่าพี่น้องสนใจยังไงตอบบ่ท่านกะโทรมาเบอร์ใดก็
ครับผม โทรมา ครับผม เบอร์เซลเบอร์ผมกะ 0651213695 ครับสามารถ add ไลน์ได้เลยครับ
ครับผมอันนี้คือ
เฟซบุ๊กกะเซลลุงคูโบต้าบ้านดุงครับอยากได้รายละเอียดแบบใด
ครับ
สนใจรถรุ่นใด
ครับ
สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับเดี๋ยวผมสิให้รายละเอียดครับผม
ครับผม ครับผมนี่แหละครับบ่าวเกมถึงบอกว่าพี่น้องครับตอนนี้ บ่ว่าสิเป็นช่องทางทุกช่องทางบ่าวเกมที่พยายามให้พี่น้องเฮาเห็นข่าวสารตลอดเวลาข่าวความเคลื่อนไหว นะครับรถของเขามามือสองเขามาจากขั้นรุ่นไหนแน่ทุกคนที่พยายามมาสร้างพันให้พี่น้องเขาเข้าใจนะครับบ่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งมือสองพี่น้อง กะเขาไม่เรื่อยบ่าวเกมพี่น้องคือที่จำเบอร์ได้ดีอยู่ครับหรือว่าพี่น้องอยากโทรถามบ่าวเกมกับเบอร์โทรศัพท์ 0244664พี่น้องแอดไลน์กับเบอร์นี้นะพี่น้องเนาะทางบ่ว่าจะเป็นทาง Facebook ส่วนตัวกับเซลล์เกมคูโบต้าบ้านดุงก็จะเห็นผมอยู่นะครับเนาะหรือพี่นายจะตอบเขามาในเพจร้านเฮาเพจใหญ่เฮากระทักเขามาก็สิมีแอดมินเพิ่นมีเพิ่นตอบเพิ่นให้คำแนะนำพี่น้องอยู่แล้วก็มีเซลล์หลายท่านพี่น้องที่พี่น้องเขาไปเมืองพี่น้องมักผู้ใดสนใจผู้ใดพี่น้องก็ทักเขาไปหาเพิ่นโทรไปหาเพิ่นเนาะเซลล์ลุงเนาะ
ครับผมครับ
บัดที่นี่เอาเซลล์ลุงลองขอบบุญขอบ50มือสองเดี๋ยวสักครู่สิพาเพิ่นไปเอาเซลล์ลุงขอบบุญขอบคุณพี่น้องเขาดู
ครับผม
เพิ่นมาใส่แน่อันนี้รถทั้งหมดนี่สิส่งพี่ส่งน้องนี่เนี่ย
นี่ครับ ที่ ลูกค้าเขามาจองไว้เนาะ
จองแล้วสิส่งมันนี่สอง เนี่ยสองแถวสิส่ง
มาเริ่มตะพีแล้วเนาะเราเกม
เอาตอนนี้ไปนี่ก็ได้เอา
เอาตั้งนี้บ่ครับ
นี่รุ่นจังหวัดไหนเนี่ยนี่มาใส่
นี่ก็
มาจากไสนี่ขอนแก่นบ่
บ่แม่นครับ
โอ้เพิ่นมาตั้งแต่ไกลตัวเนี่ย
อีหยังล่ะนี่
อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิตัวน่ะ
ชัยภูมิครับ
เพียแม่นหมดพี่น้องเฮาจังหวัดใดเนี่ยมาจากไสเนี่ย
อันนี้ก็อุดรของเฮาครับผม
อุดรเฮาอุดรเฮา รถอยู่นี่คือเพิ่นจองแล้ว จองแล้วสิส่งแล้ว
นี่ก็หนองบัวครับขั้นนี้
หนองบัวลำพูโอ
ครับผม้
อันนี้ก็ชัยภูมิ นะครับคุณ
ขั้นนี้ชัยภูมิ
ครับทางซ้ายทางขวาเฮา
ชัยภูมิโอ้พี่น้องทางชัยภูมิมาหลายเนาะ
หลายๆว่าจะเป็นวงว่าจะเป็นบุงกีชัยภูมิมาหลาย
ครับผม
เอาขอบบุญจากคุณเพิ่น
พี่น้องครับ
ครับผม
อันนี้โคราชเนาะ
โคราชมันก็มา ทางอุดรเฮา
ครับผม
เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเพิ่นออกไปเมืองรถมือสองจักหน่อย
ครับผม
สินค้าภายในร้านอยากให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เห็นภาพเห็นหยังเนาะ นี่ครับเอาสายภาพไปเพิ่นจักหน่อยมือคือมาข้างหลังบัดนี้ <laughs> อันมือคือนี่ตลอดขายนะครับ ขายครับเดี๋ยวบ่ได้มาจอดโชว์ นะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องออกไปเมืองรถมือสองมือสองเขามาหลายหลาย นะครับผม รุ่นใหญ่ก็มีเนาะ49นะครับ49 85 95รุ่นน้อย B24 นะครับเขามาหลายพี่น้องเดี๋ยวผมสิตอบคำถามพี่น้องมัดทุกคำถาม พาพี่พาน้องเข้าไปนะครับแต่ละโซนโซนภายในศูนย์เฮา เอามาทางพี่จักหน่อยมาเมืองมือสองหน่อยบัดที่นี่ เอามาทางมือสองพี่ นะครับ ครับผม อันนี้เป็นรถที่พี่น้องจองแล้วนะครับ นี่32มือสองกับมี32เอาง่ายๆสมมติพี่น้องเพิ่นมาจองรถ จองแล้วปุ๊บพี่น้องเขาก็จะติดป้ายให้พี่ให้น้องนะครับนี่ติดป้ายให้พี่น้องเดิมๆนะครับนี่ นะครับแต่ว่าเพิ่นก็เสียไปตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์เราเก็บสีรายละเอียดงามๆเราค่อยส่งพี่ส่งน้อง นะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเลาะมึงนั่งศูนย์น้ำเนาะเสียลุงเนาะ
ครับผม
อันนี้รถนี่คือเขาสิส่งพี่ส่งน้อง
แม่นครับก็คือล่อไปทำสีเนาะ
ล่อไปทับไปล่อไปตรวจเช็คเครื่อง
ครับผม
ตรวจเช็คเครื่องแล้วก็จะทำสี
ครับผม
เก็บสีรายละเอียดก็ส่งพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเขาย่างไปเมืองไปน้ำ
ครับผม
ว่าเฮ็ดสีแล้วงามปานใด
ครับผม
เขาคอยย่างไปเรื่อยเอาให้เพิ่นส้มบรรยากาศภายในศูนย์น้ำมาพี่บัดเนี่ย
ครับ
นะครับ LC5 เป็นรถเทิร์นนะครับเด้อ LC5 นี่เป็นรถเทิร์นครับพี่น้องขันเขาไม่เห็นผมไล่สดค่อยเขามาซื้อกันขันขายตามสภาพนะครับเด้อ LC5 มันเป็นรถมือสองเก่าแล้ว
ครับผม
เอายางต่ออีกครับผม ยางมาทางพี่ให้เพื่อนเห็นบรรยากาศภายในสวนในลานเฮา เมื่อนี้บ่ได้ผ้าพี่น้องขี่รถกอล์ฟ ผ้ายางเลย
ย่างทั่วเอาวะ
ยางเป็นผู้ว่าปัญหาเสียง <laughs> โอเคโอเค นะครับ แต่ว่าอยู่พุ่นนี่ละไก่ เดี๋ยวพาพี่พาน้องมันไปชนรถมือสองที่เขามา อวยไปทางนี้ พาไปทางพี่ ย้อนแสงบ่อ๋อถ้าจะทำมายางในพี่ ครับผม พี่น้องครับนี่คือบรรยากาศ
นี่ฟังนี่ก็สิเป็นของสร้างเนาะ
รถของพี่น้อง ของสร้าง
กำลังตรวจเช็ค
ตรวจเช็คให้พี่น้องเฮา
ครับผม
บ่ว่าสิเป็นแม็กรถโคด บ่ว่าจะเป็นรถมือสองทุกอย่าง บ่ว่าจะเป็นบุ้งกี นี่คือมองตรวจเช็คสภาพนะครับ ตรวจเช็คสภาพให้พี่น้องเฮา นะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เห็นภาพบรรยากาศเลย
ปาสิพาไปเบิ้งหมองเฮ็ดสีเนาะ
หลังจากเฮ็ด
หลังจากที่ลูกค้ามาจอง
จากตรวจเช็คแล้วเฮ็ดสีอีก
แล้ว ตรวจเช็คสภาพแล้ว
งาน
เอามาเฮ็ดสีมันสิเป็นสภาพแบบไหน
เนี่ยเสาตามขั้นนี่พันนี่ใครจองนี่เนี่ยเจ้ารุ่นเนี่ย
ครับผม
นี่สภาพเดิมนี่เนี่ย นี่เดิม
อันนี้เพิ่งเข้ามาครับเสื้อเกม
เพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาเลย
ครับผม
นี่ครับพี่น้องเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย
อันนี้เพิ่งเข้ามา
รอยังเกียร์ขีดตัวมากรอบ
แม่นครับยังมาให้ล้างยังมาให้ยังอยู่
ยังเมื่อยังเลย จองเข้ามาเมืองสกอนมา ที่ได้ปรับปรุงแก้ไขได้บ่นะครับเอามาเติมลมเติมหยัง รถอยู่นี่นี่บ่ได้มีลูกค้ามาจองนี่นี่
แม่นครับ
นะครับแต่ว่าเพิ่นออกมาเช็คให้
เอามาเช็คว่าตรงไหนมันเสียตรงไหนมันบ่ดีเนี่ยก็สิเปลี่ยนออกให้เนาะ
อันนี้เขาไม่เหมือนว่าก่อนแม่นมืดเนี่ย
ครับผม
นะครับพี่น้องรอพี่น้องเนาะจอง นะครับหลังจากหันเราเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาที่
เอาพีก่อนปะเบาเกมเอาพีก่อนปะ
ว่าต้องไปใช้ก็ได้บอกไปก็ได้ นี่ครับคือขั้นตอนที่เพิ่นจะเก็บรายละเอียด มาที่ส่งพี่ส่งน้องเนาะ พี่ส่งน้องเฮา นี่คือสร้างนะครับเนาะเพิ่นจะเก็บสีรายละเอียดตรวจเช็คสภาพแล้วเก็บสีรายละเอียด พี่เจ้ารุ่นมาดิ ให้เสื้อลูกเพิ่นบรรยาย ฟังยังหน่อย
ครับผม
นะครับด้านนี้นะครับเด้อ
หลังจากที่ ลูกค้ามาจองเนาะมาจองแล้วบัดนี้ ก็สิได้เฮ็ดสีปรับสภาพ ขั้นนี้คือสภาพความใช้งานแล้วครับ
ว่ายังไงว่าบิวให้ลูกค้าแล้ว
แม่นครับ
ติดป้ายจะติดเกอร์พร้อมคูโบต้าบ้านดุงย่างดี
สภาพ พร้อมส่งสภาพพร้อม ใช้งานแล้วครับ
พร้อมเสียงานเลย
ครับผม
ไปฮอดลูกค้าบ่วิ่งเลย
แม่นครับ
ไป มดหงมดนะครับระบบต่างๆใช้งานได้เป็นปกติ
ครับผม ไปฮอดบ้านอีกจนจำรถไม่ได้เพิ่นว่า
ว่า
ไม่ไหล มันงาม
แต่ว่าเป็นมือสอง
แม่นครับ
มือสอง เปลี่ยนยางไม่ให้พร้อมบางขั้นเก็บยางส่งลูกค้าอีก
ครับผม ครับผม
นี่ครับหลังจากที่เก็บสีรายละเอียดให้แล้วลงให้แล้วนะครับ รถมือสองก็ตามเด้อพี่น้องบางคนเพิ่นอยากได้ผ่านไม่ก็มีให้
ครับผม
นะครับคุยกันได้เจรจากันได้
นะครับ
คุยกันได้เจรจารถมือสองอยู่แต่ว่าจะได้ผ่านไหมราคาบ่แพงนะครับ
ครับผม
นี่ครับผมนี่นะครับให้พี่น้องเห็นเลยบรรยากาศบ้านนี้บ่แม่นแต่ซ้ำนี่มีรถขุดอีก ตอนนี้กำลังนะครับซามกำลังสีล่างเนาะ
ครับผม
นี่เพิ่นกำลังสีล่างรถ
รถขุดกับพึ่งเขามาเนาะ
เนี่ยเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามา
คันนี้กับ8 ตัน
มี8 ตัน3 ตันอันนี้เขาไม่ไหม นะครับ ส่วนราคาพี่น้องโทรสอบถามมาได้
ครับผม
นะครับอันนี้เพิ่นกำลังสิเอามาล่างมาตรวจเช็คของพี่น้องรถขุด ราคาพอแพงนะครับเริ่มต้นประมาณ600,000 กว่าบาทเงินสด นะครับถ้าเป็น3 ตันนะพี่น้องนี่3คันนี่แม่นหมดเลยนี่ครับนี่
ก็อยากให้โทรเข้ามาเนาะ
อยากให้โทรเข้ามาครับ
จะได้หูรายละเอียดชัดเจนเลยเนาะ
อันนี้คือสภาพเดิมๆยังไม่ได้ล้างหยังเลยเสื้อรุ่นเนี่ย
ครับผม
นะครับก็ไงว่าขีดจอขีดตรงคุณยังออกรอบอยู่
ครับรถพึ่งเขามาไหม
นี่เพิ่นก็สิเอาเข้ามาทำความสะอาด ล้างไว้พี่น้องเขามาเมืองมาเรียกส้มเบา
มาล่างเนาะ ครับผม
ครับบ่เป็นหยังครับเสียงขาดหายเดี๋ยวผมจะพยายามปรับ
ยังขาดหายบ่
อาจจะเปลี่ยนมาอยู่ใกล้เครื่องหลายๆเครื่องสัญญาณระบบป้าเขาใหญ่มองไปนี่
ครับผม
เสียงสัญญาณดีครับ เริ่มต้นอยู่ประมาณ600,000นิดๆครับผมแห้ง อันนี้รถที่เขามาเมื่อวานนี่นะพี่น้องเนาะด้านนี้มีรถที่สองเขามาหลาย นะครับ แต่ว่ารถเทิร์นเข้ามาได้พี่น้องที่สนใจ นะครับรถเทิร์นพี่น้อง นะครับ L45 เนี่ยเพิ่นเทิร์นมา มีอยู่พี่น้อง ที่เพิ่นทักมาถามหา L45 มีนะครับเด้อรถเทิร์นขายตามสภาพ จะนำไปโทษติดต่อเขามาพี่น้องโทรมาพี่น้อง อีกขั้นหนึ่ง เป็นรถขายตามสภาพพี่น้องประชาพันธ์พี่น้องเนี่ย ทางเทียมมีพี่น้องสนใจโทรเข้ามาทักเข้ามาครับผม ด่วนๆนะครับเด้อพี่น้องโอเค บ้านนี้เดี๋ยวผมจะพามาด้านนี้ครับรถบ้านเข้ามานะครับ นี่คือ เฮาทายย้อนกลับนั่นนี่ก็ได้ ครับผม
นี่คือรถเขามาหมู่บ้านเนาะเสื้อเกมเนาะ
แมน
รถเขามายังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
รถ บ่
แค่ล้างไว้ซื่อ
ล้างน้ำซื่อๆแม่นี่เพิ่นมาเรียกเอา
ล้างไว้เพื่อพี่เพื่อน้องสิเขามาเบิ่ง ครับผม
ตัวนี้เป็น40แรง
ครับผม
นะครับราคาเริ่มต้นที่400,000 นิดๆบ่แพง
ครับผม บ่แพงครับบ่แพง
แต่ว่ารถดีเด้เกียรดีเด้
ครับผม
2A 3A
ครับผม
นะครับเกียรอย่างดีเลยรถใหม่งาม
อันนี้ A บวกครับท่านนี่
บอกยังไงว่าจัดเงินผ่อนได้
ครับผม
แต่ลิสซิ่งได้บอกยังไง อันนี้บ่เฮ็ดยังล้างน้ำซื่อๆ รถเป็นของมาขายคันนี้พี่น้อง นะครับ ดาวบ่ครับ เงินดาวกับเริ่มต้นมาแพงเอา4-5 หมื่นก็ได้
ครับผม
แต่ว่าให้มาคุยกัน
แม่นครับ
รถแต่ละคันครับ ผมบอกจะฟังพี่น้องบ่าวเข็มบอกฟังมารถแต่ละคันราคามันสิแตกต่างกัน
ครับผม
เพราะว่าหนึ่งพ.ศ.
แม่นครับปี
กับชั่วโมงปี
แม่นครับ
นี่คือความแตกต่าง
ชั่วโมง การใช้งานเนาะ
แมนครับผม
มันสิต่างกัน
แตกต่างกัน ราคาก็เลยบ่เท่ากัน
ครับผม แม่นครับ
แต่ว่าจังเด็กก็ให้พี่ให้น้องเฮามาเมืองมาส้มมาเรียกเอาครับผม
แม่นครับ
เอาขึ้นมาด้านเทิงพี่ เพราะว่าเพิ่นทางนี้เพิ่นกำลัง
ไหนมันบ่ดีก็เปลี่ยน
บ่ดีออกลูกปอลูกปืนคือว่าต้องทำงานได้
ครับผม
ส่งลูกค้า อันผานนี่เฮาพี่น้องครับ รถที่เป็นมือสองเฮาจะแถมผานมือสองให้ลูกค้า
ครับผม
นะครับผานกันเลยต้อง เอาไปให้ผู้ที่มาจองรถนะครับเนาะ มาด้านนี้คือลูก พอสมควรนะพี่น้องเนาะ เอามองนี้ครับผม นะครับมื้อนี้พี่น้องอยู่กับผมกับบ่าวเกียนกับเซี่ยวลุง
ครับผม
นะครับคูโบต้าบ้านดุงเอเชียมเฮา
ครับ
ตามที่พี่น้องในเมืองคลิปมาแล้วพี่น้องสนใจอย่างใดบ่ว่าจะเป็นมือหนึ่งบ่ว่าจะเป็นมือสอง
ครับ
หรือพี่น้องอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม
ครับผม
จะโทรมาหาเบอร์ผมเบอร์โทรศัพท์ 061-0244664 แอดไลน์กับค้นหาเบอร์โทรศัพท์ของผมตามนี้ หรือทั้งเฟซบุ๊กก็ได้เซลล์เกมคูโบต้าบ้านดุง
ครับผม
บาทของเซลล์ลุงนะครับ
เบอร์โทรกะ
ครับครับ
065-121-3695ก็สามารถ
ครับ
add ไลน์เข้ามาตามเบอร์โทรได้เลยครับ
ตามเบอร์โทรเลย
ครับผม
ค้นหาง่ายๆ
ครับ
สอบถามได้ทุกอย่าง
ครับผม
ปัญหาเรื่องรถมือหนึ่งรถมือสอง
ครับผม ครับผม
คุณสมบัติอยู่ใกล้อยู่ไกล
ครับ
จองแบบใด
ครับผม
ต้องส่งเอกสารอย่างเป็นแน่มีคำตอบยังไงหมด
ครับผม
นะครับเดี๋ยวให้โทรมา
ครับผม แม่นครับ
หรือท่านบ่สะดวกโทรก็ให้ทักมาทางไลน์
ครับผม
แอดมินเก่าบ่ต้องห่วง
เดี๋ยวสิติดต่อกับเดี๋ยวสิส่งรายละเอียดให้ครับ
<laughs> ติดต่อกับ ส่งรายละเอียดให้เลย
ครับผม
นะครับบอกง่ายๆว่าบริการฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย
ครับผม แม่นครับ
พี่น้องบางคนมันเกรงใจเด้ห่วยโทรไปหาเพื่อนที่บ่ที่เสียเงินค่าคันนี้ว่าบ่มีฟรี
บ่ต้องเกรงใจครับ บ่มีค่าใช้จ่าย
เว้นแต่ว่าพี่น้องเขามาจับมาจองเอารถเอาได้นั่น
แม่นครับ
อยากมาจำที่สร้าง5,000กับบ้านไป
ได้ครับ
นะครับบาทที่นี่สุดท้ายอันนี้ก็ถามพี่ฝั่งน้องเขานั่นละสิลงให้ลงหน้าแล้ว
ครับผม ครับผม
รถมือสองเขามาหลายลังเขามา
ครับผม
ให้ฟ้ามาเรียกให้ฟ้ามาเอาอันนี้เพิ่นจะได้แล้วเด้อ
ครับผม
ติดป้ายนี่สิส่งแล้วเนี่ยเพิ่นจะได้ใส่แล้วผู้เพิ่นมาเอาก่อน
ครับผม ครับ
ผู้เพิ่นมาเอากับฟ้ามา
ครับผม
นะครับสุดท้ายนี้ก็อวยพรให้พี่น้องเฮาร่ำรวยหน้าที่การงานสุขภาพ พระราชมัยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมมื้อนี้บ่าวเขียนคูโบต้าเอเชียลุงเฮาครับเซลลุง
คูโบต้าบ้านดุงครับ
คูโบต้าบดุงคือเก่า
ครับผม
เน้นเพจเฮาสมมติ
ครับผม
พี่น้องพิมพ์เข้าไปใน YouTube กับ
ครับผมคูโบต้าบ้านดุงครับผม
คูโบต้าบดุงมือสอง หรือว่าใน Facebook กับคูโบต้าบดุงมือสอง
ครับผม
หรือว่าใน TikTok กับคูโบต้าบดุงมือสอง
ครับผม
พี่น้องสิเห็นทุกคลิปทุกช็อต
แม่นครับ
แล้วก็เซลทุกคนก็อยู่นั่นหมด
แม่นครับ
พ้อแล้วก็ทักเข้าไป
ครับผม
สอบถาม สิสอบถามบ่าวเกมก็ได้ เซลล์รุ่งก็ได้ หรือว่าเซลล์ทุกคนนะครับ ที่เฮาเห็นอยู่ในหั้นในเพจนั้น
ครับ
ทักได้ สอบถามได้
ครับ
นะครับ เฮาก็ขอขอบพระคุณพี่น้องที่ให้ติดตามชม
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่
ครับผม
นะครับ จังใดก็ได้ลูกหลานบ้านเฮา <laughs> ส่ำพี่ส่ำน้องกัน เอาครับ มื้อนี้ผมกับเซลล์รุ่งมาพบปะพี่น้องกันในเวลาสมควรนะครับ จังใดก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ขอบคุณทุกท่าน ทุกเสียงทุกสายเนาะ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเซลล์รุ่งเนาะ
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ